ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาจังหวัดเพชรบูรณ์ในยามกลางคืน โอ้เงียบเหงา <laughs> คิดว่ามันจะมีหรือว่ามันไม่ใช่ที่ที่ควรจะเป็น ตรงนี้เป็นกลางเมืองนะฮะเป็นกลางเมือง ปกติถ้าเป็นจังหวัดอื่นที่ผมไปเขาก็จะมีตลาดมีเนี่ยมีตลาดมีจุดจุดพักผ่อนเอาเป็นว่าแบบถ้าเป็นภาษาลาวก็ร้านดื่มกินเนาะแต่นี่เงียบมาก วันนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ติดประเทศลาวหรือเปล่า คนเพชรบูรณ์เขาก็จะพูดภาษา ภาษาคล้ายๆภาษาอีสานภาษาลาวนะ ผมว่าส่วนหนึ่งน่าจะถูกอพยพมาจากดินแดนลานช้างตอนตอนเสียกรุง <laughs> ไม่ใช่เสียกรุงเลยเสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงก็จะพูดถึงพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออุษาคเนย์หรือ Southeast Asia นะครับมันก็เป็นพี่น้องกันทั้งหมดแหละแต่ว่าคือถูกแบ่งแยกโดยประเทศยุโรปสมัยที่เป็นอาณานิคมก็เลยทำให้เกิดความไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะประทับใจต่อกันเท่าไหร่ คือมันก็มีประเด็นว่าทำไมประเทศไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นนะแล้วพอมาสงครามโลกไทยก็ไม่แพ้สงครามแล้วก็ไม่ไม่เสียหายเท่าไหร่ไม่เหมือนกับเอ่ออะไรอะเออมาเลเซียหรืออะไรพวกนั้นผมก็ไม่ทราบนะว่าเขารบกันมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนสงครามโลกครั้งที่สองไทยได้ดินแดนเชียงตุงสมัยนั้นน่าจะเป็นของอังกฤษเพราะว่าอังกฤษเป็นเมืองขึ้นของ <laughs> พม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษดินแดนเชียงตุงก็ต้องเป็นของอังกฤษนะครับปรากฏเพราะว่าไทยเนี่ยเข้าข้างญี่ปุ่นและสุดท้ายญี่ปุ่นแพ้ไทยก็ต้องคืนดินแดนเชียงตุงให้กับอังกฤษคืนไปแต่ตามคนที่เขาเขียนเขาบอกว่าก็ไม่ได้คืนทั้งหมดจริงๆดินแดนเชียงตุงเนี่ยมันรวมถึงอำเภอแม่สายไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียแม่สายไปเพราะว่าอันนี้แม่น้ำกั้นละมั้งแม่น้ำสายนั่นแหละนะเงียบมากนะฮะเนี่ยเอออุดรยังคึกคืนกว่านี้นะฮะแต่อากาศเย็นนะ หรือว่าเรามาไม่ถูกที่ ตอนนี้เป็นโรงแรมที่ผมมาพักก็เป็นครั้งแรกนะฮะค่าที่พักคืนหนึ่งเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทก็ ถือว่า ถ้าถ้าจะมาท่องเที่ยวมันก็ถือว่าแพงนะเพราะว่าคนไทยรายได้วันหนึ่งสามร้อยกว่าบาท การที่จะเก็บเงินเพื่อจะเที่ยวนี่มันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน ตอนเช้าก็มากิน กับข้าวที่นี่ฮะนี่ครับโรงแรม Toffee Home เป็นโรงแรมที่มี อาหารเช้าให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิว ข้างในโรงแรมครับอันนี้เป็นร้านอาหารแต่เขาบอกเขาปิดไปแล้ว คนไม่ค่อยเที่ยวนะช่วงนี้เศรษฐกิจถือว่าแย่ โอ้ย นี่ครับ เข้าโรงแรม โรงแรมเขาก็จะมีลิฟต์ ลิฟต์ที่แปลว่ายกเนี่ยฮะ เขาก็จะมีรายการอาหาร โรงแรม Toffee Home หรือ Toffee Home Hotel อำเภอเพชรเออ จังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ พาขึ้น ภูเขาไปทางหล่มสักเพราะพรุ่งนี้ผมจะต้องไปจังหวัดพิษณุโลกต่อ โรงแรมมีสี่ชั้นเองนะครับ ที่ อ่าเนี่ยครับมองลงไปข้างล่างก็เงียบเหงา นู่นละมั้งที่ที่เขาเที่ยวกัน ห้องสี่หนึ่งสี่ เขาใช้คีย์การ์ดนะครับ แปะปุ๊บมันก็จะเปิดได้ เปิดเข้าไปแล้วก็เสียบตรงนี้ไฟมันก็จะติด เมื่อกี้ผมไปเซเว่นมา ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ